สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลสมรชาแนล
ใจบริสุทธิ์ก็คือเป็นศีลเป็นธรรมเท่านั้น จึงไม่มีพนมพนมมือ อ่ะบัดนี้ จะเข้าพิธีการถวายทานนะ คุณโยมเตรียมขันห้าไว้หรือยัง ไม่มีเอาไม่มีก็ไม่เป็นไร ญาติโยมถ้าพร้อมแล้วน้อมจิตน้อมใจเป็นบุญเป็นกุศลนะ พนมมือขึ้นทุกคน แล้วก็กราบลงสามครั้งเอากราบ กราบ กราบ อ้าวถ้ามีขันห้าก็ยกขึ้นนะไม่มีก็ไม่เป็นไร อ้าว อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยา มา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิกราบ วันนี้คุณญาติคุณโยมก็ได้ พร้อมจิตพร้อมใจกันไหว้พระ พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะกล่าวคำถวายอาตมาภาพก็จะขอกล่าวอนุโมทนาสาธุการกับต้นเทียนต้นกันต้นปัจจัยที่คุณญาติคุณโยมนำมาทอดที่วัดศรีสะอาดของเราในวันนี้ ต้นกันต้นที่หนึ่งก็คือ ต้นกันของ บ้านหนองนาหาร สองพันสี่ร้อย บาทสาธุ ต้นกันต้นที่สองขออนุโมทนากับต้นกันบ้านหนองเอียงนอนี่ หนองม่วงโอ้ยบ้านหนองม่วงหมู่หก สองพันบาทสาธ
สาธุ
ุ สองพันหรือสองพันห้าเนาะนี่เนาะ อ่าขออนุโมทนากับต้นกัน บ้านหนองม่วง พัฒนา หมู่แปด พร้อมโรงทานขนมอหย่างผู้อ่านบ่ออก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบาท สาธุ ตัวหนังสือกับตัวใหญ่ใหญ่เห็นว่าผ้านุ่มกระได <laughs> อ่าขออนุโมทนากับต้นกันบ้านกุจิก หมู่เก้าและก็หมู่สามวัดโพสี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาท สาธุ ขออนุโมทนากับต้นกันบ้านหนองขุนวัดโพชัย หนึ่งพัน ห้าร้อยบาท เอ้ยโมแม่เพิ่นขาถิ่มแล้ว หนึ่งพันหกร้อยบาท สาธุ โอ้ยนอเขียนยังกระได เอ่อขออนุโมทนากับต้นกันบ้านนาคำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนากับต้นกันบ้านวังเวิร์น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาท สาธุ ขออนุโมทนากับต้นกันบ้านบะนกทา หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท สาธุ ขออนุโมทนา บุญกับต้นกันบ้านโนนแพงวัดจอมแจ้ง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกัน บ้าน หนองอย่างนอกหนองแวงบ่บ้านหนองแวง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านสงเปลือย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านหนองแซงหมู่เจ็ดหนองนาแซงหมู่เจ็ด ห้าร้อยหกสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกัน บ้านโพทอง หนึ่งพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านนาโพ หนึ่งพันสองร้อยบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านคอนศรี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านแก้งหมู่สาม หนึ่งพันห้าหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาท สาธุ อ่าท่านใดแจ้งผิดก็แจ้งมาได้เด้อโยมเด้อมันตัวหนังสือมันเขียนอ่านยาก ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านท่าเยี่ยม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านโนนสมบูรณ์ เจ็ดร้อยยี่สิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านดอนตาลหมู่ห้า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านดอนตาล บ้านโนนสูง วัดสายแก้ว สองพันห้าร้อยเก้าสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านสมสนุก สามพันยี่สิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกัน บ้าน ดงแสงคำบ่ หรือหนองแสงคำบ้านหนองแสงคำหมู่เก้า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านไทยย่อง หนึ่งพัน หกร้อยบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านปลาหลายหมู่สอง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านโนนอุดม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านห้วยแสงตำบลศรีวิชัย สองพันห้าสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านดอนยะนาง เจ็ดร้อยสามสิบบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านหินกอง หมู่สิบเจ็ดเอาคือสิลายเลยหมู่ยังคือสิลายเลยวะ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสองร้อยบาท สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับต้นกัน วัดสุวรรณคีรีบ้านสุวรรณคีรี
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
หกร้อยบาท สา